สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทยนะครับ อี พี ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ก็ไปเช่าพระบ้านเฮียมานะครับ ก็ได้เหรียญเก่านะครับ เหรียญเกจิคณาจารย์ยุคเก่ามาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ วันนี้มีเหรียญเก่าเยอะเลยนะครับ เป็นเหรียญพระเกจินะครับ ก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นยุคเก่าข้างกระบอกข้างเลื่อยนะครับพี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับพี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่นะครับ ราคาก็แบ่งปันนะครับพี่ๆนะครับนะ สนใจองค์ไหนก็ทักหรือโทรไลน์เข้ามาได้เลยนะครับพี่นะ เป็นกันเองคุยง่ายนะครับ เหมือนเดิมครับพี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกงจักรแบบนี้ครับพี่นะครับ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับ กระไหล่เก่าๆนะครับ เหรียญเก่านะครับ ยุคโบราณนะพี่นะ นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับพี่นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยพี่นะ สวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ วัดตากล้องครับพี่นะ วัดตากล้องครับพี่นะครับ หลวงพ่อแช่มนะครับพี่นะ นี่หลวงพ่อแช่มนี่เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับนะ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่นะ เหรียญสวยคมมากเลยครับพี่นะครับ นะครับ มีเส้นแตกคมๆด้วยเลยครับพี่นี่แบบนี้เลยพี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ วัดตากล้องนะพี่นะนะครับ เหรียญที่หนึ่งนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับพี่นะครับ เหรียญเก่านะครับ เหรียญเก่ายุคเก่านะครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เหรียญแอนแอนหน่อยนะพี่นะ ท้องเหรียญก็เป็นคล้ายๆท้องกระทะนะครับพี่นะครับ หลวงพ่อแช่มนะครับ วัดตากล้องนะครับพี่นะครับ เหรียญแรกนะครับ แบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ เหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับพี่ นี่ครับ สวยมากครับพี่นะครับ ปีสองสี่ห้าเก้านะครับ ข้างกระบอกนะครับพี่นะ ข้างกระบอกนะครับ เหรียญปีสองสี่ห้าเก้านะครับพี่นะครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่นะครับ สวยมากครับพี่ เหรียญคมชัดเลยครับพี่นะครับ เหรียญพระพุทธหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ ปีสองสี่ห้าเก้านะครับ ปีสองสี่ห้าเก้านะครับ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ เหรียญนี้เก่ามากเลยครับพี่นะ เหรียญเก่ามากเลยครับ เนื้อเก่ามากครับพี่ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ สวยนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่นะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ข้างกระบอกนะครับพี่นะครับ นี่ครับ เหรียญที่สองนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเหรียญที่สามนะครับเหรียญที่สามเป็นเหรียญ หลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับพี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับดูครับโอ้โหเหรียญสวยๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับเหรียญสวยๆเลยครับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เป็นเหรียญเก่านะพี่นะเหรียญเก่ามากเลยครับพี่นะครับ เป็นข้างกระบอกนะครับพี่นะข้างกระบอกนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับพี่พี่ นี่ครับปีสองสี่แปดห้านะครับปีสองสี่แปดห้านะครับ เหรียญหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับพี่นะครับ อ่าสวยๆเดิมๆนะครับ ต่อมานะครับเหรียญต่อมาครับพี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับพี่นะบล็อกเสี้ยนตองสายฝนนะครับพี่นะครับ นี่นะครับดูครับโอ้โหสวยๆเก่าๆเลยครับพี่นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อกันนะครับพี่นะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับพี่นะปีอ่าปีสองสี่หกเก้านะครับปีสองสี่หกเก้านะครับ เก่ามากครับพี่นะนี่ครับ เหรียญบางๆเลยครับแล้วก็ด้านข้างอ่าด้านหลังนี่เป็น อ่าเส้นสายฝนเลยนะครับพี่นะเส้นสายฝนเลยครับห่วงเชื่อมนะครับ นี่เป็นเส้นสายฝนแบบนี้เลยนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเหรียญที่ห้านะครับ เหรียญที่ห้าเป็นเหรียญ หลวงปู่เผือกนะครับพี่นะนี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เผือกนะครับพี่นะครับนี่ครับ เหรียญเก่ามากเลยครับพี่นะครับ นี่สวยๆนะครับเหรียญเก่ามากเลยครับพี่นะครับ นี่เหรียญหลวงปู่เผือกรุ่นแรกนะครับพี่นะเส้นสายฝนคมๆเลยนะพี่นะ นี่ครับเส้นสายฝนคมๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับ เหรียญหลวงปู่เผือกนะครับเส้นสายฝนคมๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญนี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามครับห่วงเชื่อมครับพี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่นะเหรียญสภาพเก่าเก็บสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับเหรียญสวยนะครับพี่นะ นี่ครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับข้างกระบอกนะครับพี่ๆนี่ครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆนะครับ วัดคงคารามนะครับ นี่ครับ เป็นข้างกระบอกนะครับพี่นะ นี่ครับดูครับโอ้โหเหรียญเก่าๆเลยครับพี่นะ นี่ครับที่พี่ๆท่านใดที่ชอบเหรียญเก่าเหรียญเกจิคณาจารย์ยุคเก่านะครับ โอ้โหวันนี้นี่สุดยอดนะครับเนี่ยสุดยอดพระเหรียญเลยนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับแปดร้อยบาทนะครับนะเหรียญพ่อฉุยแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่นะเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ ปีสองสี่ห้าเก้านะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับนี่ดูครับเหรียญเก่าๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญสุดยอดพระเหรียญนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมตั้งชื่อคลิปว่าสุดยอดพระเหรียญนะดีกว่านะครับ นี่ครับสวยมากครับเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญเก่านะครับพี่นะสวยมากครับข้างกระบอกด้วยครับพี่ นี่ครับห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อม นี่ครับ เก่าๆเลยครับพี่นะเก่าๆเลยครับ นะครับเก่ามากครับเหรียญนี้เก่ามากครับพี่ นี่ครับเหรียญพ่อแก้วนะครับแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่นะครับ ดูครับเหรียญเก่าๆเลยนะครับวันนี้ครับ สุดยอดพระเหรียญนะครับพี่ นะครับดูครับ นี่ครับดูครับสวยมากครับพี่นะสวยมากเลย นี่ครับดูครับโหดูครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นข้างเลื่อยนะครับพี่นะน่าจะเป็นข้างเลื่อยนะครับ นี่นะครับหลังยันสี่นะครับ นี่ครับบล็อกสี่จุดนะครับพี่นะปีสองสี่หกเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญยุคโบราณยุคเก่านะครับพี่นะยุคแรกๆเลยครับพี่ นี่ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ รุ่นแรกนะครับ ดูครับโอ้โหดูครับสวยๆเลยครับพี่ นี่เหรียญหลวงพ่ออีรุ่นแรกครับพี่นะครับ นี่ครับใครไวใครได้ครับพี่นะพระเหรียญวันนี้ครับพี่สุดยอดนะครับ นี่ครับนี่ครับดูครับโอ้โห นี่ดูครับสวยๆเลยครับพี่นะครับ ปีสองสี่เจ็ดสามนะครับ นี่ปีสองสี่เจ็ดสามครับข้างกระบอกนะครับ สวยมากครับพี่นะสวยมากครับพี่นะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่ นะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับพี่นะแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับพี่นะเป็นข้างกระบอกนะครับ ปีสองสี่หกหกนะครับพี่นะครับดูครับโอ้โหดูเหรียญครับพี่ เหรียญเก่ามากเลยครับพี่นะครับ นะครับ เป็นพระเหรียญเก่านะครับพี่นะครับดูครับพระเก่าพระบ้านนะครับ ดูครับโอ้โห นี่ครับดูครับ ขอบปิ้นตั้งเป็นกระด้งเลยครับพี่นะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ สวยมากครับพี่นะสวยมากครับพี่ เหรียญหลวงปู่สุขนะครับแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญพระปฏิมากรมงคลบพิตรนะครับ นี่นะครับเหรียญเก่าอยุธยานะครับ นี่ครับสวยมากครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับข้างกระบอกนะครับ นี่ ข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญรุ่นเก่านะครับพี่นะครับ อ่านะครับ ศรีอยุธยานะครับ นี่ครับเหรียญเก่ามากครับพี่นะครับ นะครับเหรียญยุคเก่ายุคโบราณนะครับข้างกระบอกนะครับพี่นะ เอาไปศึกษาได้เลยพี่นะครับนะ นี่ครับ นี่ครับเอาไปศึกษานะครับ เอฟ ซี นะครับแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับพี่นะครับ อันนี้น่าจะปีสองสี่หกกว่านะครับพี่นี่ครับดูครับ นี่สองสี่กว่านะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับพี่นะครับ เก่ามากครับพี่นะครับ นี่ เก่ามากนะครับข้างกระบอกนะครับพี่นะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับเหรียญข้างกระบอกนะครับพี่ๆนะครับ นี่สวยมากครับพี่นะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ข้างกระบอกนะครับพี่สวยมากครับพี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะครับพี่นะครับ นี่เป็นเหรียญพระแก้วนะครับ นี่ครับเหรียญพระแก้วเก่ามากครับพี่ ดูครับโอ้โหดูครับพี่สวยนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญพระแก้วนะครับ ข้างกระบอกนะครับพี่นะ ปีสองสี่เจ็ดห้านะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับดูครับสวยนะครับ นี่เหรียญพระแก้วนะครับพี่นะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะครับพี่นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เก่ามากครับพี่นะครับปีสองสี่หกศูนย์นะครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับ นี่ครับดูครับ <coughs> นี่ครับ ข้างกระบอกนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับพี่นะยุคเก่านะครับพี่นะ นะครับแล้วพระเกจิที่ปลุกเสกเหรียญรุ่นเก่านะครับพี่นะ สุดยอดทั้งนั้นนะครับพี่นะสุดยอดพระเหรียญประเทศไทยทั้งนั้นนะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยมากครับพี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับพี่นะครับ เหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อรอดนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อรอด นะครับ วัดทุ่งศรีเมืองนะครับพี่นะครับ หลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองนะครับพี่นะ นี่นะครับดูครับโอ้โหเหรียญเก่ามากครับพี่ <coughs> นี่ครับ เหรียญหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองนะครับแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับอันนี้เป็นเหรียญ กระไหลทองนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับพี่ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะครับกระไหลทองนะครับสร้าง ห้าร้อยเหรียญนะครับพี่นะสร้างแค่ห้าร้อยเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหายากเหรียญพิเศษนะครับพี่นะครับ สวยมากครับพี่นะเป็นกระไหลทองนะครับ สวยมากเลยพี่นะครับ นี่ครับสวยมากครับพี่นะครับ นะครับแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับพี่นะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับด้านข้างนี่เป็นขอบสตังนะครับ นี่เป็นขอบสตังนะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่นะครับ <coughs> นี่เก่าๆบ้านๆเลยครับพี่ นี่ครับ พระเก่ายอดนิยมนะครับพี่วันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะครับรุ่นแรกนะครับปีสองสี่หกแปดนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โห นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรรุ่นแรกนะครับพี่นะ ข้างกระบอกนะครับพี่นะครับ <coughs> นี่ครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อพรนะครับพี่ ปีสองสี่หกแปดนะครับหลวงพ่อพรวัดหนองแขมรุ่นแรกนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ เสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ นี่อันนี้เป็นโค้ดตัวอุนะครับพี่นะโค้ดตัวอุนะครับ สวยมากครับพี่นะครับเหรียญเก่าเก็บเลยครับพี่นะครับ อันนี้เนื้อทองแดงครับพี่เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสวยมากครับพี่ สวยจริงครับพี่นะครับเหรียญสวยเก่าเก็บแดงๆพระบ้านนะครับพี่นะ เหรียญไม่ได้ใช้เลยพี่นะครับโค้ดคมๆเลยพี่ดูครับ โอ้โหสวยมากครับพี่นะครับปีหนึ่งแปดจังหวัดระยองนะครับพี่ นี่เหรียญปีหนึ่งแปดนะครับ นี่หูเจาะสวยๆเลยครับพี่นะครับเหรียญสวยจริงครับพี่ นะครับโค้ดคมๆเลยครับดูครับ นี่ครับแดงๆเลยครับพี่นะแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปีสองหนึ่งหลังหนุมานนะครับ อันนี้เนื้ออัปปาก้านะครับนี่เส้นสายฝนคมๆเลยครับพี่ นะครับเส้นสายฝนคมๆเลยครับ นี่ครับ เหรียญเก่าบ้านๆเลยพี่ดูครับ สวยแชมป์เลยครับพี่นะเหรียญสวยแชมป์เลยเนื้อนี่โอ้โห เงามากเลยครับพี่นะเนื้อปากก้านะครับ สวยจริงครับพี่ นี่ครับสวยจริงครับพี่นะวันนี้ครับโอ้โห นะครับคัดสวยนะครับพี่นะคัดสวยมาเลยครับ นี่ครับแปดร้อยบาทนะครับพี่นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับอันนี้สร้างน้อยนะครับเป็นหลังยันนะครับ เป็นหลังยันตารางแบบนี้ครับพี่นะครับสร้างน้อยครับปีสองหนึ่งครับพี่นะครับ นี่ ปีสองหนึ่งสร้างน้อยครับผิวพรรณเดิมๆหิ่งๆเลยครับมีคราบฝุ่นมาเล็กน้อยนะครับ นี่เหรียญบ้านๆเหรียญเก่านะครับ ดูครับโอ้โหสวยมากครับพี่นะครับดูครับ นี่ครับโอ้โหสวยจริงครับสวยจริง เหรียญบ้านๆเลยครับพี่นะแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญนี้เลี่ยมมาแล้วนะครับ นี่เป็นเหรียญ เต่าเปิดโลกนะครับเต่าเปิดโลกนะครับมีโค้ดนะพี่นะ นี่เหรียญพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะครับพี่พี่ เหรียญแดงมากเลยพี่นะเหรียญเต่าเปิดโลกนะครับหลวงปู่หลิวนะครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่นะสวยมากเลย นี่เหรียญเต่าเปิดโลกนะครับ สวยจริงครับองค์นี้แดงแป๊ดเลยพี่ แดงแป๊ดเลยครับ นี่เหรียญเต่าเปิดโลกนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยจริงครับนี่มีโค้ดนะครับ นี่ครับเหรียญนี้แปดร้อยบาทนะครับพี่นะครับ มีสองเหรียญนะครับอีกเหรียญหนึ่งเป็นพิมพ์สังฆจายนะครับ หลวงปู่หลิวนะครับรุ่นแรกครับเป็นเหรียญเต่ารุ่นแรกเลยครับพี่นะครับ นี่เหรียญเต่ารุ่นแรกเลยครับหลวงปู่หลิวเลยพี่นะครับสวยมากครับพี่ รุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ แตกแป๊ดเลยครับพี่นะสวยจริงครับ นี่เหรียญรุ่นแรกเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ แปดร้อยบาทนะครับเหรียญนี้นะครับ <coughs> เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับ หลวงปู่แพ้ววัดลางหมันนะครับพี่นะครับเหรียญกันภัยนะครับพี่นะครับ นี่ต่อคำว่าพิเศษนะครับตรงนี้ครับ นี่เหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับพี่นะครับวัดลางหมันนะครับพี่นะปี อายุเก้าสิบแปดปีนะครับ นี่ต่อโค้ดนะครับดูครับโอ้โหสวยๆเลยครับพี่ หลวงปู่แพ้ววัดลางหมันนะครับ นี่ครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับตรงนี้ นะครับน้ำทองสวยมากเลยครับพี่นะครับดูครับ นี่ครับน้ำทองสวยมากเลยครับพี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนื้อทองเลยนะครับพี่นะครับดูครับ นี่เสี้ยนมุ้งขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ เป็นพิมพ์นิยมด้วยนะครับพี่นะครับพิมพ์นิยมด้วยนะครับ อ่าเป็นพิมพ์นิยมด้วยนะครับพี่นะแล้วก็สวยมากเลยครับพี่ นะครับสวยจริงนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่นะครับองค์นี้ครับ อ่าองค์นี้นะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพี่นะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ อ่าเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับดูครับโอ้โหดูครับพี่พี่ เนื้อเหลืองทองมากเลยครับพี่นี่ครับ นี่ครับ นี่สวยจริงครับเนื้อเหลืองทองเลยครับพี่นะครับมีเม็ดแร่ด้านบนด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับนี่เป็นเบ้าหยอดด้วยนะครับพี่ดูครับมีเม็ดแร่ด้วยนะครับ โอ้โหเนื้อสวยมากครับพี่เนื้อเหลืองสวยเลยครับพี่ นะครับเนื้อเหลืองสวยเลยครับพี่นะครับองค์นี้ครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดทอใหญ่นะครับพี่นะ หลวงปู่ทวดทอใหญ่นะครับ ปีศูนย์ห้าหลังหนังสือนะครับ อ่านี่บล็อกเสาอากาศนะครับ สวยๆนะครับมีเส้นเสี้ยนรัศมีการปั๊มนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหสวยมากครับพี่นะครับเป็นทอใหญ่นะครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดทอใหญ่นะครับพี่นะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับหลวงปู่ทวดอันนี้เลี่ยมกรอบมานะครับนี่เลี่ยมกรอบมานะครับอันนี้ก็ทอทหารใหญ่นะครับ อ่าทอทหารใหญ่นะครับองค์นี้ครับ นี่ นี่ครับดูครับโอ้โหสวยๆเลยครับพี่นะครับ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือปีศูนย์ห้านะครับ หน้าตัวทอนะครับพี่นะ นะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับองค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับอันนี้เจ้าของเขาเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแล้วนะพี่นะ องค์นี้เนี่ยใส่อาบน้ำได้เลยพี่นะครับ เหรียญนี้เป็นกรอบเงินชุบทองนะครับพี่นะเป็นกรอบเงินชุบทองนะครับ อ่านี่ครับดูครับโอ้โหดูครับพี่ๆนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่นะครับ เป็นจอบ เล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่นะครับ เป็นตลับนะครับเงินชุบทองนะครับพี่นะครับเงินชุบทองนะครับ นะครับใส่อาบน้ำได้ครับพี่นะนะครับเขาเลี่ยมกันน้ำมานะครับพี่ สวยมากครับพี่สวยจริงครับพี่นะครับองค์นี้เอา หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับกรอบเงินชุบทองนะครับ นะครับต่อมาครับพี่นะครับเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับพี่นะเหรียญจอบใหญ่นะครับ นี่ครับสวยมากครับพี่นะครับ นี่ สวยมากครับเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับ สวยๆเนื้อเขียวอมเหลืองเลยครับพี่นะครับเนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะครับ อ่านี่ครับ ดูครับสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับตรงนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ <coughs> องค์ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับพี่ นี่เป็นรูปหล่อห้าชายพิมพ์ขี้ตานะครับพี่นะครับดูครับ โอ้โห สวยๆเลยครับพี่ๆนะครับสวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่นะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นรูปหล่อเนื้อเงินนะครับพี่นะวัดห้วยเขนนะครับพี่นะครับ นี่นะครับรูปหล่อเนื้อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะครับพี่นะครับ โอ้โหดูครับพี่พี่ สวยมากครับพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ห้วยเขนนะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยจริงครับพี่นะครับองค์นี้ครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อพระไสยนะครับพี่นะครับ นี่จังหวัดหนองคายนะครับวัดโพชัยนะครับพี่นะ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อพระไสยสวยแชมป์เลยครับพี่นะครับ อ่ามีโค้ดนะครับพี่นะมีโค้ดสวยแชมป์เลยครับพี่นะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญสาลิกานะครับพี่นะหลวงปู่ศิลานะครับพี่ เลขสองสองหกห้านะครับพี่นะครับ นี่ นะครับเขาเรียกว่าเหรียญสาลิกานะครับพี่ นะครับปี อ่าน่าจะปีหกหกนะครับพี่นะ นี่เหรียญสาลิกานะครับพี่นะหลวงปู่ศิลานะครับ สวยมากครับพี่แปดร้อยบาทนะครับ องค์สุดท้ายนะครับเป็นสมเด็จนะครับหกชั้นนะครับวัดเกตชัยโยนะครับ อกตันนะครับพี่นะอกตันอกตลอดนะครับพี่นะพิมพ์นี้ครับ น่าจะเป็นอกตลอดนะครับพี่นะครับ สวยมากครับพี่นะสวยมากเลยครับ นี่สวยๆเลยครับพี่ๆดูครับ เก่าๆเลยครับพี่นะเก่าๆเลยครับ อ่านี่ครับเก่าๆเลยครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับอันนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับพี่นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ